phải giống một nơi nít, bắt mặt, bắt ăn, sao vậy đi con? đây nhang đây, đây tim mặn muông, muông đây nè, sao bông muông này, về bên đó, lai bò, mắn mắn, xúc ใจก่อนแม่มาเอาคิดก่อนเอาขอบใจก่อนนะขอบใจขอบใจกินป่ะเนี่ยเออจ็บเบิ้งอ่ะยังแข้งอยู่บ่จับเบิ้งดิซี่แข้งบ่เหรอจับเบิ้งดิซี่เฮ้ยเฮ็ดผู้งามแทบไม่นี้น่ะแววมีห่วงเอิญมักม่วงเรานี่ยเหมือนล่ากับบนนี่ใช่ปะเนี่ยแต่ว่าปั่นด็ดที่บนนีขี้เด้อเด้อไออาปิ้งน้ำเป็นพี่แม่เอิญ บอกมันบ das ีบได้นัยก็บีบได้เอ้างาเรเพื่อคันนี้วะเนี่ยโธวันเดอวติดเพื่อนนาะบีบฉัเห็นเมื่อไหร่แม่โอ้เก่งเก่ก่งาบีแจ็คนอเพื่อนฟ้ามาให้เนี่ยงนายวัน เกลดบุลรอดข้าหอบสองปีและก็ะด้รถมาสองขันและเค้กแน่ยนะะโโยโดย,โดยโต้มนมบ้านสบายด,ยดยาีทันผระสมันี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งเนาะที่บ่าวกี่แก้วจะได้เดินทางไปห้าพี่ดองพอต้องเรื่องเนาะ ซึ่งจะไปพูมงานบันเกิงบนญรอดเนาะครบหอบสองปีเนาะมืบริกาถือว่าจะไปแบบมีข้องรางวัลเนาะมืบริกามีข้องรางวัลจากผู้ยิ่งเจดีนั่นก็คือพีวีเนาะพีวีพื่นกระไดส่งนําใจมาให้บ้ากเกลียวเป็นสะพานบุญต่อเฮ็ดอ่ามาซื้อเนาะเครื่องในการลดขับบุญรอดจำนวนส่องคันอยู่ข้างล่างบ้าเกลียวไต่ว่าทางล่างบุญรอดเนาะแล้วก็ซื้อเค้กให้ขับบุญรอดได้แล้วก็ซื้อ ขนมข้องบ้านเนาะ,ะลายยางเนาะก็ขอขอบคุณขอบคุณนะพี่วีที่ว่าได้ช่วยอุปถรัรมภ์คำสู้แล้วก็เบื้งแงงบุตรหลอดพิพิเศษเนาะที่ว่าเพื่อนกัเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนบาเกีิจการตะลอดมากก็คือทางพี่น้องพอตรงเรื่องเนาะพี่วีเพื่อนกับหดได้ปะได้ทิพยเนาะมาทุกเทื่ยเพื่อนกัได้ช่วยอุปถัมภ์คำสู้เนาะคลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่เพื่อนได้ช่วยเนาะแล้วก็เผาก็บชะเดินทางไปห้า,าพี่น้องพอตรงเรื่องอยู่ทาง อยู่ในป่าเเนาะอยู่ในบอลบานข้าเจ้าก็าแหละหากระารเฉลยเดินทางไปาก,การปีเชษ์วันนี้การเฉลยปีเชษ์วันเกิดให้บุญรอดเนาะยอดล่างบนยอดล่างหลับวันเกิดบุญรอดก็พอช่งปีเนาะเรากร็จะเดินทางไปที่กําลังเดินทางมาฮอดการทางข้างทางเนาะฟรีเวซีข้จีแน่นึนนงการเฉลยเดิดนทางต่อรถล,ล่านี่ขเขาจะเท็่งานบุญอยู่นี่เนี่ยนาะ เลยสีเขาจีจำนวนหนึ่งสบายดีวันนี้ครอบครัวไปดำเนาะเพิ่งกะพอดีอยกไปนินน้ำบุหรอ่ได้เอากระชิดไทยนันต์ต้อนไปต้อนน้อยนึงกันเลยนไต้อนได้บ่บ่คอน

ต่ำโอ้เองสออดเอีงจะไปไตเอาหนึ่งนั่แหละโอ้ตยุส่าไดไนี่นะส่วนหนึ่หนึ่งนาดน้อยจะได้จากโลจะได้แรกก็ดีวะโอ้ได้ีายห่งใ่เนีหมังนเดียวเป็เงานเนาะประมาณจากตัวโลนึงเน่ได้แร่ตัวบอกประมานเสาสามสิบตัวออมลยวะ วอาทุกคนเป็นกนรถโลมลอยขึ้นมานคุณรอพปอให้ต่างนั่งมาบุมีเอาเอารูจักรมาบุได้เมือนี้ก็เลย่ว่า้ยดรถมาเท่ามาเราให้ยืดรถมาือมาสตาร์รถอีกช่องขันรถต่างรถบุหลอดพี่พีเพ็นซสือให้นะ ขอบุญขอบคุณปะวีล่านี่ซื้อมาให้เป็นรถรถได้ขี่ตัางกว่าซ่อดดงคันรดูคันรัไปครบไปกับต่ะบันนี่ แทนแทนเาที่มาปาบีเพื่อนแได้ซอยบุตรหลอดแล้วก็ซอยสติกกัเห็ดแห้สติกกับบุตรหลอดนี่บอได้เข้าป้าเนาะแขนไร้เต๊มเราอันนี้เต็มบีเพื่อนมาซอยสาระเมนสติกกับจิ๋วภาพบุตรหลอดรออยู่ป้าคนแหละทีนี้ก็เริ่มสิ่เป็นคนเมืองเราได้เพราะยังเข้าป้าเราได้เลยเนาะเศร้าติกก็ได้บุญรอดกำลังเงยบุญรอดแดงคุณป้าไหนคงหน้าฮัก เราเบาคุณเ้าคุเอ็กแมนคุนคุณรดยานอะไรเ๋ยวนี้นะยานคนป้าเราเลยยานคนกันเองแบบลิ้นจนันทร์เระจ้เราสมนะโอ้เราบางทางก็เขี้ยวงามดีทุกคน Let two หยอดไปซีเค็ตขบุหลอดแม่ซีเค็ตบ่ไดงโอ้บอมเนหานีซัมไปบอมเนหาตนตับทางไหนคุณแว่ซีเคร็ตยานบนได้แค็งขบุญหลอดโอ้ยหลอดมาท้ามาสุดทางหอดใจหยอดละเลหอดบานนาอุ่มลวเนะมาจอดบน,บน,บนตลาดน้อยอนะ่นต่อไปขันมี้นึ่งเลยเออแข่งได้คันมีเหรอ ไปท่าฮานันวายุภีเอออืมุดเี๋ยวมันก็ค่อ้ทางได้เหรอตัย้ายเหรอนกอ่อนี่ เอานละก้อนเอานี่ยนะเาน่อนเาน้ออดบุญรอดน่อยต้องตเลยมะเ้อเอออาคนละซี่ไหมคนละซี่ะเออซี่อันน้ จึงมันจึงงาม chân sĩ vân sân đẹp chìa mặt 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 Ừ mặt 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 ม่วงมันเลยเออแักม uh, ่วงมันโอ้สิอ้าไอร้อดมาแล้วเออนี่ป่าเธอจะเฮ็ดส่งงามเทมัอนี้นะนี่สิเข็งให้เด้อโอ้เธอไอันี่ยมัใส่หัวนี่มันยาวเนี่ยปุ๊บโอ้เขาเริ่มงามแล้วเนาะสั่งพอเริ่มงามแล้ว อ้หลอดเย่ Happy b i r h ดย์เด้อปเดย์เปาเค้กไปเกลอเค้กแล้วก็คักนี่น <laughs> ก่อกินเค้กก่อ,ไอกนไะร่บ่มัม่วงนะแมักม่วงก็อยู่ท่งปเป่ไอ้ไไคูนนี้ใช่อ้นไม่ใชว่าครมาอนอี่น่ะนะี่นไอ้มัม่วงใช่ใครมึงโดใคร <c ười> อ้เป็นโดอ ơ, ờ, mong mong mắn, nhỉ? Mong mắn. Này. Ồ, này mong mang ừ. live mong mang nha, young live mong mang Xúc đâu? nè, là đâu là tốt ờ, là tốt là tốt là ừ. ờ, tốt là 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 tốt bộ tốt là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  tốt โอ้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 อันนี้เนี่ยคาดหมดแล้วมึงเอายามาใส่มื่อก่อนไหวบัดไอ้คูณมาแักนอนดิ้นต่ว่าเพิ่นกระสิมาออกหน่เดี๋ยวนี้โอ้เห็นไอคูณมันแล้วอืม็อคูณนี่เห็นไอคูณนี่เนาะตัวนี้เนาะโอ้คักโอ้ชนะเพราะนั้นเราเอาอย่าวาปูอยู่กองตะลากพี่นอนลุ่มพี่กระได้น้อยคูณเนาะปูนอนล่างนี่กระแด้มันเย็นดีเนาะมันเย็น Ừ, phải hang lót cái đứa đấy muốn mong man quá sao để lại để bỏ để lại trước à? đi đi ขอบใจก่อนแม่มาเอาขนะเอาขอบใจก่อนนอขอบใจกินป่เนี่ยเบเบิ้งเดอยังแข้งอยู่บอจับเบิ้งซแขงบอเราจับเบิ้งซืซอเฮ้ยเฮ็ดพงาาที่มดียแวมีห่วงันมห่วงเรนี่เด็กน้อยเด็กติกแต่งอะไซักนดหนึ่ง อันนี้ซีผลึกไงเอาจับกองฮห้ได้เสือมารถกันเนาขุ่นรอดเจอคืนหอนห้ามมองเปล่าน้องไม่เท่มีนอะ สุดหอนท่ามุงฟ no ้าวันนี้เฮ็ดงามผู้งามเหมแถวบ้านบรรเกิดบุรรอเราเฮ็ดงามเนาะแต่งตัวงามๆเด้อแต่งงามๆเออบุรรอิ่านนะขนนาดตัวนี้ว่ามีหนอนบ่นน้อยนี่อันนี้องนี้มันเข็ดมาบุหลอดเดะใส่รดเดะมาเอาดให้บุหลอดก่อน เป็นเหมืนเขาก็มืนเกิดจั๊ปาวีสองคันนี่คันน้อยเอ่อออเอาเอะอแล้วันค่แทนวยฝากันเอาเนถนะค่อยมืนเกิด ทูด้ทูด้ทูเดลูกทูเดลูกทุ่ทได้ไหมทได้ไหมทวาเขาต้องเหาเขาต้องะเนี่ยททก่อนทก่อนแบบุญนี่นะเออแกะไหมเปิดเบอรบอแกะก่อนไหมบอแกะรถเอาเลยไหแกะง่ายเอาฟอนเออฟฟฟเอ้ยงามเออพอดีเลยนะรถคันนี้บใหญ่แล้ว

ป้าทมพอดีแท้มาคือว่ามีแม่ขันน้อยเป็นหล่าผู้น้อยเนาะเพอดีเลยเออสบายเอ้บิ๊กเออห้องบุญมีนันกินย่างกุนฟุต้องบุญมีนนี่ะมีเต็มขันหนึงช่องขันเออหองบุญมีนสุ่มดีเนาะสบายดีสบายดีเออสบายดีอะไรไล่ไล่ไล่เออไล่ไ่ไเราเนาะไล่ไล่ ออวเป็นั่งสุ้สนป่ะเนี่ยเป็นเปเราเหมือนทิ้มนอเก้าวหน่เห็ดโนเฮ็ดขึ้นก้าวเราอะไรเราอด้ดบุนี่วละเว่าบุญเ้อนละป่ะเนี่ยเบืทิมนอนตอนพวกเป็ดพวเป้นี่เลยสิได้สิได้มองกันบางดเนาอคลิปไยละาเรียดจะยุบหมน้ำเพิ่นเข้าเอาหดละับปลาคำแย่งหมดละเดี๋ยวบนน้ำเสียลงให้เบิ้งในแถ่เพิ่นมาเป็นเคยมาแล้วเพิ่เป็นเคยมาเลยห้มาห้มาเป็นเคยมาอะไรบ้านนี้ เวิรตโมเดอร์อเนี่ยนั่นเนค่ยขอโทษเอาบัวหางเลยข้าเจ้านี้เป็นคนที่มักอิสระบ่มักดูชี้จุกจิกกันท่าไเพาะเขามาดูนอกจะโดนคนแหละเขาต้องเข้าใจแต่ค่อยๆเปลี่ยนเอาอีกคือคนเล่าเขานี่กงยาคือจะเจ้ากับอันใดที่นั่นกัเปลี่ยนแเวงยอมมืดอ้าวว่ากันไปต่อประเด็นไหอยู่กันกันโดนจุดอ๊อกบุญละทุกคนทั้งความอายเลย อันนี้ซื้อขันนึ่งเลยไงสองคันสุดพ่อค้าเนี่ยนายสองสคนนองันเลย <บา S 1> นเลย<อ>นาเดี๋ยวล่าก็บนมีใช่ไ่เนี่ยแต่ปปวาา่า,กกบบา,าปัน่นดที่บนมีขี้ได้เด้เดเอไอ้อปินน้ำแม่พี่แม่เอ,อิบอกมันบีบได้ในก็บีบได้เอา มาทำแเพื่อคันนี้วะเนี่ยโธ่วัเดียววาอินเพิ่งดหลิ๊กชเห็นเื่อนนะม่โอ้กกกิบาร์บี้แจ็คเว่เพิ่นฟ้ามาให้เนี่ยงายหันเกิดบุลหรอดขมบอบซ่องปีแล้วก็ไดรถมาซ่องคันแล็เค้กไดนะคยดโกต้มนมบ้าน ขอบใจเด้รอขจจกัทุกคนเอบใจปาบีได้เขบใจปาีเด้อใจเด้อเอะรเขาใจกันเขาใจเตึมบกันเขบใจดีๆดรถเออโอ้สซม่ด้มจกันไม่เขบจกันขอบใจกันเขบใจเด้อขาใจปาบีล้นุ่มที่เอารถมาให้บ yeah. ุตรหลักายจัดงานบเกอนให้บุตรอลเปาเค้กเนาะแล้วนกดอืัอวันเนี้ยให้บุญมีลิ้นนำเด้อวันนี้บุตมีบุมาสามวันเนี่ยามกในแรกวงส่งนี่าง นี่สุป per ค่าเลยมันหลอนมีรถสุปปร r ค่าแอ่ซ่องขันบารมดาเลยอ่ะมันหลอนเงาบุญนี่เรามีตัวคันเดียวแต่ว่าไฟลาอยู่ว่าเย็บไฟลากอยู่ไรไม่ไ้อนอยู่ว่าอะ่เดี๋ยวเผาเยยบก็ได้ตกมาพี่ไรเยีมแม่ตินเยยบ ด้อันนี<า>มีอันแยบคันเร่งแบบอันของบุญนีน่เ่ยแม่นเนี่ยรถไฟฟ้านี่นะซากเอาเนี่ยสายซากมันอยู่ทุกมันรถลงกันหรือขี่คันน้อยท่าคันน้อยกี่คันนี้ฮะคันนี้นะคันนี้เออยนี่เป็นไงเออถอยล่างติ อันนี้ใครก็ยับเป็นเนาะอยับมีบมีเป็นปีเลยเฮ้ยแห้งไปแล้วบุยยับไปเลยไอ้ขี้ยานเด็กน้อยบัดเทาบุญยูอ่ะวดยับเดียวเลยต้องคันเดบิกซื้อมาให้หน่อยอัน

เริ่มย like, like, like. ักเอาลักเี ih, ้ย hey, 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 hey. uh. ัอานันไมนูอยนไตาปนำค่อยนคยมาฮิมาฮิมันแต่ฮิฮเดี๋ยวมันกระทเนี่ยมันกนเนี้ยนำไหนคอนนีเสียสัดเดติดเด้ออค ใส่ซากใส่ซาก่ได้ออะไรตัวอันตัวนี้ใ่ขี้ใดหนอขี้ใดแต่ใส้ซักนะเขไปซักซากมันกินซุปเลยเาไว้น้ำซากซากมันซับแล้วมันเอาไอ้เป็นยักขี้มาได้ปะเนี่ยทขี้มาเนี่ยอ้นุ่นนอยเนนะ ไอ้น่น้อยะดูหหลมันอีโต้ไปขี้ยวนขี้ดิอันยูอนยังเดินเน้ทางงน้าเลยไปทางน้าอนี้พี่มีลูกซ่อนอยา่นี้นะเห็างกาาจะมไปเป็นเรื่องเนาะเรื่องเขาก็กินเขาไอ้าวกนี่น่ะเมื่อวานนี้น่อันแม่เอาไปแล้วอันค่อยเอากิบขาลุงกิข่เนีขาย่างนีำกันม่มะ เพิ่มคลิปตัวเองกับบุญรอดเราให้แล้วเมื่อคืนนี้มาเราค่อยก้อมอยู่ก้อมไปก้อมมาแเราคิดคุยมาให้อยู่ในห่อนี่แหละนั่งอยู่ในหอด้านหนึ่งเนี่นเราให้จักเม่นให้ค่ะบุญรอดหรือว่าเสด็จหรือไงเป็นหอดห้าเข้างโอ้หน้าหนาะต้องเม่นแหละทนี่จะทิ้งเลยนี่ยเออได้รเาลยรถกินหมดเลยโอ้โหหอดกี มีซุปเปอร์คาร์ได like ้บุออ่ะมือธรรมดาได้น้องบรอาฮาไดเลยเเสียงมันม้วนได้เหมือนเึนๆเรยเดีมีตัวนี <Credit noise> ้นี่ก็ะด้ดังเน้องไอ้พูดเหบอ เห็นบ่รถบุนร้อดบุได้นี่น่ะขับมามาบุไดบุนรถบุร้อนเลยเห็นบ่คักบ่คุณกระเจ้งใดบ่ก้าใดบ่ตอนับีคุณยังง้ออยู่ที่ไหนบคยขี้บุกขี้มีมีอันมีแต่รถตีนเดียวอันสุ้เนาะมีแต่ตีนเดีวคักบ่ดีใจน้ำล้านบ่มาบ่นอะไรครับจะปบีกันเด้อ หมดกัน,นมานะมาดูกันดูกนันดูกคนรถกันก็จะประเวทไร้เดอ้อเนี่ยต้องข,อ,ขอบคุณขอบคุณนะพี่วีเนาะที่ได้ซื้อซื้รถอั้บุหรี่จำนวนสองคันและก่ามือในกาพอดีโอกาสดีได้จะมาจัดงานเคิดทั้งบุหรี่ก็คือเป้าเค็กเป้าเค็กแล้วกินข้าวต้มน้ำบ้านกันเนาะสร้างสั้นกันไป อ่าตามตาม่ำกลมเหมาะสมหังกาคลิปนี้การสิข่าลาไปก่อนทุกคนเนาะเราพบก,กันในคลิปต่อไปคลิปนี้สิลาไปก่อนเนาะต้องขอบุญกับคุณพี่วีอีกครั้งเนาะขอเอื้อนนจงมีสุขภาพแข็งแกร่งปานนาจึงได้ก็ข้าดายสมบูรณ์ปานนาทุกประการเนาะแล้วคลิปนี้จะข่าลาไปก่อนเนาะ,ะพบก,กันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วต่อไปเขาก็จะได้จัดงานเหมืนเกิดให้บุญรอดเนาะเป้อเคกันเนาะแล้วคลิปนี้ข่าลาไปก่อนสบายดีบ๊ายบายกันรอดอ่ะายบายบ๊ายบายเออเดียวเจอกัน้าเพื่อน right <laughs>